สวัสดีครับ วันนี้มาทำกระท่อมอยู่ปลายนาครับ เวลามานาไม่มีที่พักครับ ก็เลยมาทำไว้เวลาออกมาท้องไร่ท้องนาครับ แดดจัดมากครับ วันนี้ร้อนมากๆเลยครับ ทำตอนห้าโมงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายสองบ่ายสามนะครับ จนค่ำครับ เฮ็ดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยต่อ สิเฮ็ดโครงหลังคาหญ้าคาก็บ่ทันมีดอก เฮ็ดโครงมันแล้วแล้วก็ได้หญ้าคามากระมุงเลยครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดเพิ่มอีกจักหน่อยครับ ค่ำแล้วครับ ค่ำแล้วกลับบ้าน <laughs> มือตอนสายๆไม่เห็ด หลังคา ตอนค่ำๆนี่ไม่เห็ด ไอ้ ตีเพิ่มอีกมันเรียบร้อยตีพื้นไหม ยังจะมุ่งหญ้า ค่าครับ ให้หญ้าไปหาซื้อกัน พอได้มานั่งพักครับ มานามาสวนนี่ เช้าวันต่อมาก็มามุงหลังคาครับ บรรยากาศยามเช้าๆสดชื่นหน่อยครับถ้าบ่ายๆก็คงจะร้อนมากครับ อะไร เหลือแต่ใส่ของขอบครับ มีเงินก็สิต่อไปอีกจักสี่สามสี่หลังครับ ไปเฮ็ดร้านอาหารครับ ให้เฮ็ดอ้อมสาเลย ข้างหน้าก็สิถมที่แล้วก็ พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอให้ท่านโชคดี สวัสดีครับ